ยับนะคะจักรยานยนต์ก็คืออาการสาหัสเหมือนกันก็ปั๊มหัวใจยื้อชีวิต
อืม
นะคะแต่ไม่เป็นผลนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข้างในกัน
อืม
แล้วก็อีกข้อหนึ่งอีกหัวข้อข่าวอีกข้อหนึ่งก็คือนัดบุกทำเนียบ ชวนองค์กรแพทย์ทั่วประเทศนะคะร้องธรรมาภิบาลกระทรวงหมอก็คือสาธารณสุขนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นข่าว เรามาดูเนื้อข่าวกันนะคะ เขาบอกว่าที่ว่าพบศพ หนุ่มนิรนามนะคะ หัวข้อข่าวมีดังนี้นะคะพันตำรวจโทนิธิ ทองดีนะคะผู้บังคับการนะคะสอบสวนสภ.เมืองชลบุรีรับแจ้งเหตุว่ามีผู้เสียชีวิต ตรงข้ามตลาดทุ่งบางกระเบง ที่เป็นป่าหญ้ารกร้างนะคะหมู่ที่5ตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีรีบรุดไปที่เกิดเหตุนะคะตรวจสอบนะคะที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรมชลบุรีได้นำธูปมาจุดเพื่อลดกลิ่นเหม็นเนื่องจากสภาพศพคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า4วัน พบเป็นศพชายไทยไม่ทราบชื่อประมาณ อายุประมาณสัก 25-30 ปีนะคะอยู่ใต้ต้นมะขามเทศสวมเสื้อสีดำกางเกงขาสั้นสีดำ3ส่วน มือซ้ายใส่แหวน2วง ที่ คอเนี่ยสวมสร้อย มีเบี้ยเขาเรียกที่ แก้แขนซ้ายสักด้วยนะคะมีหนังสือคำว่าปทุมคงคา
อ๋อปทุมคงคา
ค่ะอันนี้ก็คือเป็น
เพราะ แสดงว่าอยู่สถาบันโรงเรียน
ค่ะ
สถาบันปทุม
ใช่ค่ะจากการตรวจสอบค้นพบโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ
ปทุม
Oppo นะคะ ที่มือยังกำสายไฟฟ้านอกจากนี้ยังพบกระป๋องกาวสีส้มแต่ไม่ทราบร่องรอยการถูกทำร้ายจากทางกู้ภัยก็ได้นำศพเนี่ยส่งชันสูตรที่สถาบันนิติเวชนะคะ สอบสวนถามนายแก้วเรือนสิริอายุ 42 ปีชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวทราบว่า ได้กลิ่นเหม็นตั้งแต่เมื่อวาน แต่ไม่ได้คิดว่าจะมีคนมาตายเนื่องจากบริเวณนี้เป็นป่ารกร้างไม่เคยมีใครเข้ามาตอนแรกคิดว่ายังเป็นกลิ่นของซากสุนัขที่ถูกรถชนตายแล้วชาวบ้านนำมาทิ้ง นะคะจากการสอบสวนเจ้าหน้าที่ หรือชาวบ้านเนี่ยบริเวณนั้นให้การตรวจสอบให้สัมภาษณ์มาว่า บริเวณรอบ เบื้องต้นทราบว่าก่อนหน้านี้ประมาณ2วันเห็นผู้ชาย คนหนึ่งเป็นผู้ตายเนี่ยมายืนบริเวณนี้ พอมีคนเห็นก็เดินหนีไปคาดว่าน่าจะนำ เขาเรียกว่าอะไรเข้ามาพยายามจะปีนกำแพงเข้าไปลักทรัพย์แต่ ย้อนกลับมาเพื่อก่อเหตุแต่อาจจะมีสายไฟที่รั่วได้นะคะก็คือที่ตายเนี่ยมือยังกำสายไฟอยู่อาจารย์แล้วก็ถูกไฟช็อตเสียชีวิตเจ้าหน้าที่สอบสวนแล้ว
อืม
ก็น่าจะ ต้องให้ทางแพทย์เนี่ยพิสูจน์อีกทีหนึ่งว่าเกิดการเสียชีวิตจากอะไร แต่มือเนี่ยยังกำสายไฟอยู่นะคะอันนี้น่าจะ อาจจะมาลักทรัพย์ก็ได้แล้วเกิดสายไฟลัดวงจรหรือว่าเป็นสายไฟรั่วอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อาจจะประมาณนั้นนะครับก็สันนิษฐานว่าเป็นสายไฟรั่วกันแล้วกันเพราะว่ามันตอนนี้คืออาจจะเจตนาของเจ้าของบ้านก็ได้นะครับคือว่าบางบ้านเขาทำนะ
ถูกไฟฟ้าช็อตตายค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาทำสายไฟไว้สายไฟเปื่อยๆนะกันไว้กันขโมยเข้าไป
กันไว้กันขโมยใช่ค่ะ
ครับก็ คงจะ
อาจารย์อย่างนี้มันมีความผิดไหมคะถ้าเกิดเราทำการป้องกันเป็นรั้วบ้านแล้วมีสายไฟแล้วเกิดมีใครมาโดนแล้วเสียชีวิตอย่างเงี้ย มันไม่เกี่ยวใช่ไหมมันเป็นการป้องกันทรัพย์สินของเราใช่ไหมอาจารย์
ถ้า ไม่ถ้าจะเข้าไปเพื่อขโมยนะครับ มันก็เป็นการป้องกัน
แต่ทีนี้ว่าสมมติว่าเพื่อนบ้านไม่รู้อ่ะ อาจจะไปยืนพิงกำแพงแล้วไปโดนพอดีทำไงอาจารย์
อันนั้นอยู่ที่สาเหตุ
อืม
มันสาเหตุอะไรก็สอบสวนกันว่ามันเป็นสาเหตุที่แบบว่าเราทำเพื่อขโมยเพื่อโจรและขโมย
เข้าใจตรงนี้หมายถึงว่าถ้าเกิดว่ากรณีที่แบบ เราทำไว้เพื่อป้องกันทรัพย์สินของเราถูกไหมแต่เราว่าอาจารย์ประเสริฐเป็นเพื่อนบ้านอ้อเนี่ยมายืนคุยกันแล้วอยู่ๆไปพิงกำแพงตรงนี้แล้วเกิดไปโดนสายไฟแล้วไฟมันรั่วมาทำไงอาจารย์
แต่ว่าคนไม่รู้ <coughs> ถ้าทำให้มัน ไฟมันลงมันติดกับกำแพงมีความผิดนะครับ
อืม ค่ะ
มีความผิดแต่ว่าถ้าเราทำไว้เพื่อ ไม่ให้มันลงกาวตรงที่
อ๋อ
อันนี้ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเพราะว่าสายไฟมันมีสองขั้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ขั้วบวกขั้วลบใช่ไหมขั้วบวกขั้วลบแต่ว่าถ้าสายไฟอย่างกำแพงมัน ถ้ามาแตะกับกำแพงไฟลงกำแพงมันก็ช็อตไปหมด
อื
นะครับอันนั้นคืออันมีความผิด
ม ค่ะค่ะค่ะอืม
อย่างนั้นมีความผิด เป็นมีความผิด
ค่ะ
อย่างนั้นก็ดูแลกันนะครับว่าการอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้นะครับเราก็ เดี๋ยวนี้สังคมเรามันก็ระวังยาก เรามีเพราะคนที่จ้องที่จะไปขโมยกับคนที่เราไม่รู้เลยว่ามันจะขโมย
เศรษฐกิจไม่ดีด้วยคนก็อาชีพก็ไม่มีทำแล้วก็ไปลักเล็กขโมยน้อยไปทำอะไรกัน
จริงเลยเศรษฐกิจไม่ดี เห็นนายกเขาบอกกำลังดีนี่
อ๋อเขาบอกว่าโอเคเศรษฐกิจอะโอเคโอเคไม่ว่าอะไรอาจารย์
<laughs> โอเคแปลว่า
ตกลงโอเค
ตกลง <laughs> หายไปเลย
โอเคค่ะ
<laughs> โอเค
ขำๆนะคะช่วงเที่ยงเที่ยงทานข้าวไปด้วยแล้วก็บริโภคข่าวที่
ขำมาก
เรานำเสนอขำมากเลยอะขำแทบจะไม่ออกเลยค่ะ
ขำมากเลยโอเคนี่ตกลงโอเคนี่ขำนะเนี่ย
ค่ะ ใช่เอามาดูข่าวต่อไปดีกว่านะคะเพื่อกันไม่เสียเวลานะคะรถพ่วงจอดเสียริมถนนที่ว่าเนี่ยค่ะแล้วก็จักรยานน่ะพุ่งชน
ครับ
ปั๊มหัวใจก็ยื้อชีวิตไว้ไม่ได้นะคะมาดูข่าวนี้นะคะร้อยตำรวจเอกณัฐพงษ์เหมือนพันธ์รองสารวัตรสอบสวนสภ.บ่อวินนะคะอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีได้รับแจ้งเหตุจาก หน่วยกู้ภัยเขาบอกว่าจักรยานยนต์พุ่งชนติดรถ10ล้อ18ล้อเนี่ยนะคะ ขณะจอดริมถนนมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส1รายเกิดบริเวณถนนสายแหลมฉบัง มาบเอียงนะคะฝั่งขาเข้า อันนี้ก็ ที่จังหวัดชลบุรีนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็หน่วยกู้ภัยนะคะได้เข้าไปที่เกิดเหตุ บนถนน3เลนขับขี่ทางเดียวบริเวณถนน พบรถบรรทุก18ล้อยี่ห้ออีซูซุส่วนหัว หมายเลขทะเบียน 70-97956 นครราชสีมานะคะส่วนหางก็ 703305 นครราชสีมาเหมือนกัน ก็เป็นยี่ห้อพบจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda นะคะซูเปอร์คัพสีดำหมายเลขทะเบียน1กไก่งองู57566 นครพนมนะคะสภาพด้านหลังพังยับเยินมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนั่งคล่อมอยู่บนจักรยานยนต์ดังกล่าวนะคะเป็นชายอายุประมาณ 25-30 ปีสภาพศีรษะแตกคางแตกบริเวณใบหน้ามีบาดแผลฉกรรจ์มีเลือด ไหลออกมานะคะทางจมูกและปากนะคะแล้วก็ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็นำ ก็คือหน่วยกู้ชีพเนี่ยนำส่งโรงพยาบาลไทยศรีราชามารับตัวนะคะแล้วก็ ยื้อชีวิตไว้ไม่อยู่นะคะก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา สอบสวนจากนายประพันธ์ทองดอนนะคะอายุ31ปีผู้ขับรถ18ล้อให้การว่าตนขับรถ18ล้อมาจอดอยู่ตรงเส้นทางปกติกระทั่งมาถึงที่เกิดเหตุน็อตล้อน่ะด้านข้างด้านหลังเนี่ยมันหลุดก็เลยต้องจอดเกรงว่าถ้าขับต่อไปอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้และรอช่างมาทำขณะที่เดินลงไปดูก็มีจักรยานยนต์คันนี้แหละค่ะที่พุ่งเข้ามาชนจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตนะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ตรวจสอบ
อืม
ในที่เกิดเหตุพร้อมสอบปากคำผู้ขับขี่รถบรรทุก10ล้อหลังจากนั้นก็ มีการสอบสวนอย่างละเอียดเพื่อสรุปหาสาเหตุข้อเท็จจริงต่อไปนะคะอาจารย์อันนี้ก็เป็นอุบัติเหตุ
อันนี้ มันเป็นเวลาเท่าไหร่เนี่ยกลางคืนใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ถ้ากลางคืนนี้ก็ คือบางทีอย่างอาจารย์ประเสริฐไปเมื่อคืนเนี่ยมาจากอุบลเมื่อคืนนี้
ค่ะ
กับ พลมนอีสาน ก็เห็นนะไม่รู้มันอาจารย์มองเห็นท้ายรถเหมือนกับอยู่ใกล้ๆแต่มันอยู่ไกล คือบางทีมันพรางตากลางคืนก็ระวังนะครับ
อ๋อ ต้องระวังค่ะ
ยิ่งรถจอดในบางครั้งนี่ เราไม่รู้ว่ามันรถจอดคิดว่ารถวิ่งไง
ค่ะ
วิ่งแล้วขับมาเร็วๆคิดว่าวิ่งตามหลังเข้าไปแต่ที่ไหนเขาจอดก็
อืม
อุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ
เกือบใช่
ระมัดระวังนะครับช่วงนี้ก็ฝนตกด้วยนะครับหน้าฝนด้วย
อย่างเมื่อกี้เรามาไฟเขียวใช่ไหมเราจะเขียวซะหน่อยเขายังไม่จอดให้เราเลยอ่ะคิดดูสิ
<laughs> ครับ
อันตรายจริงๆค่ะ
อย่างที่เราบอกว่ากฎจราจรเขามีไว้ให้เคารพ นะครับแต่คนที่ไม่เคารพกฎจราจรมันทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ
ค่ะ อาจารย์นี้สงสัยอยู่ข้อหนึ่ง
<laughs>
เวลามีผู้บาดเจ็บแล้วเสียชีวิตเขาบอกว่า เสียชีวิตในเวลาต่อมา ต่อมานี้เสียชีวิตทุกทีเลยอะถ้าเพิ่งมานี่ไม่เสียชีวิตอาจารย์
<laughs> ก็เพิ่งมามันกำลังเกิดอุบัติเหตุไงคือต่อมาจากอุบัติเหตุแล้วต่อมา
อ๋อ ค่ะต่อมาเสียชีวิต
ต่อมา
เพิ่งจะทราบนะคะเนี่ยถ้าต่อตัวต่อมาทีไรเนี่ยเสียชีวิตทุกทีเลย
โอ้โหไปไกลนะเนี่ย
เป็นไงมุกนี้ <laughs>
ตัวต่อตัวแตนเลยนะเนี่ย
คลายเครียด <laughs> คุยเรื่องการเมืองอาจารย์ประเสริฐมาเยอะแล้วต้องมาคลายเครียดบ้างมีมุกส่งให้ท่านผู้ฟังทานข้าวไปได้ยิ้มกันบ้าง
<laughs> ตัวต่อมาตัวต่อมานี่เสียชีวิตเลย
ใช่ต่อมา
ต่อมามันต่อมันมาไงถ้าแตนมาไม่เสียชีวิตนะ
ได้ เสียชีวิต ใช่แล้วเหมือนกับตำรวจอะจับอะไรก็ไม่ได้เลยถ้าละม่อมมาจับได้ทันทีเลย
อืม ละม่อมมา
จับได้โดยละม่อม
<laughs> ฟังไว้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
<laughs>
ท่านไม่ต้องไปทำงานหรอกให้ยายละม่อมมา
ใช่ไหมจับได้โดยละม่อมอาจารย์
จับได้เลยนะครับเอ้าใครเครียด
ใครเครียดมากเลยอะ
เอ้า ข่าวต่อไปคือมีอะไรบ้าง
นัดบุกทำเนียบอะที่ว่านะคะ
อ๋อ
เขาบอกว่าองค์กรแพทย์ทั่วประเทศร้องธรรมาภิบาลกระทรวงหมอนะคะอันนี้ก็มีเหตุที่มาที่ไปคืออย่างนี้นะคะ สมาพันธ์แพทย์โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วประเทศ เขาบอกว่าเผยแพร่หนังสือถึงเพื่อนๆองค์กร แพทย์ทั่วประเทศโดยสรุปในใจความขอสนับสนุนองค์กรแพทย์โรงพยาบาลขอนแก่นในการเรียกร้องให้เกิดธรรมาภิบาลในการบริหารงานของกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่จะไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมต่อนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลในวันศุกร์ที่ 26 นี้ โดยขอเชิญชวนแพทย์และองค์กรแพทย์ทั่วประเทศเข้าร่วมกิจกรรมและให้องค์กรแพทย์โรงพยาบาลขอนแก่นตามวันดังกล่าวและสรุปได้ว่า ไม่ควรนิ่งเฉยต่อความไม่เป็นธรรม เพราะการนิ่งเฉยจะทำให้เราไม่ไปสู่ความเป็นธรรมเขาว่าอย่างนี้นะคะ นายวุฒิพงศ์สุภลมผู้ประสานงานเครือข่ายประชาชนอีสานรวมการเฉพาะกิจกล่าวว่าเครือข่ายจะเดินทางไปยังสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข เพื่อขอเข้าพบนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายปลัดกระทรวงสาธารณสุขในวันที่ 25 มิถุนายนนี้เพื่อสอบถามถึงกรณีการสอบสวนนายแพทย์ชาญชัยว่ามีข้อสรุปเบื้องต้นว่าอย่างไรเนื่องจากการกล่าวหาข้อชาติฉ้อราษฎร์บังหลวงและนำไปสู่การสอบสวนอื่นๆแสดงว่าต้องมีผลสอบสวนที่ได้ที่ทำให้ข้อดังกล่าวนี้ ถึงภาคประชาชนสังคมหลายภาคส่วนสนใจมาก เฉพาะไม่ใช่เรื่องแค่ในองค์กรของสธ.เท่านั้นแต่เป็นเรื่องที่กระทบในวงกว้างเนื่องจากเกี่ยวกับธรรมาภิบาลในระบบราชการหากไม่ชัดเจนจะส่งผลต่อขวัญกำลังใจของข้าราชการทุกคนหากสุดท้ายไม่มีความเป็นธรรมในธรรมาภิบาลใดๆก็ไม่มีคำตอบ ที่ชัดเจนก็จะเป็นบรรทัดฐานให้กระทรวงอื่นนำไปใช้ ในฐานะประชาชนที่ได้ใช้บริการเรามีความเป็นห่วงต่อระบบสาธารณสุข จึงขอเข้าพบและขอสอบถามข้อเท็จจริงกับปลัดกระทรวงสาธารณสุขว่าจะให้พบได้หรือไม่อยากให้นายกรัฐมนตรีลงมาดูเรื่องนี้และเชื่อมั่นว่านายก หากเรื่องนี้จัดการไม่ดี จะกระทบ กับวงการราชการไทยนะคะอันนี้
อืม
แล้วก็ส่วนขณะนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าเบื้องต้นยังไม่มีใครประสานมาและยังไม่ทราบรายละเอียดหาก จะมาก็จะเป็นสิทธิที่มาได้คือมายื่นหนังสือตนไม่รู้ว่าไม่อยู่ก็จะมีผู้รับเรื่องแทนนะคะเนื่องจากทุกอย่างก็จะเป็นไปตามกระบวนการที่ มีขั้นมีตอนตามกฎหมายมีความเป็นธรรมเกิดขึ้นแล้ว ส่วนที่จะใช้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขชี้แจง15 วันตามที่นายแพทย์ชาญชัยร้องเรียนนั้น ก็ยังไม่ถึงระยะเวลาที่กำหนดซึ่งเมื่อถึงเวลากำหนดนายแพทย์สุขุมจึงจะต้องชี้แจงอยู่แล้วและเป็นหน้าที่ตามขั้นตอนตามประเด็นนะคะ เมื่อถามถึงกรณี ที่สพสทได้เชิญองค์กรแพทย์โรงพยาบาลอื่นๆมารวมตัวกันที่ทำเนียบรัฐบาลนายอนุทินกล่าวว่าทุกคนมีสิทธิ์ทำตามรัฐธรรมนูญแต่ขอให้ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายกฎระเบียบส่วนที่เรียกร้องเรื่องธรรมาภิบาลในกระทรวงนั้น ธรรมาภิบาลต้องมีอยู่แล้วเพราะตนเข้ามากระทรวงคนเดียวด้วยวิถีทางที่ถูกต้องไม่ได้ติดหนี้บุญคุณใครหากตนไม่ยึดหลักธรรมาภิบาลแล้วจะไปยึดตรงไหนเป็นสิ่งใดเขาว่าอย่างนี้นะคะอันนี้ท่านอนุทินชาญวีรกูลกล่าวด้วยค่ะ
ครับก็ สพสทนะครับ ก็บอกว่ามาขอความอะไรร้องเรียนธรรมาภิบาลจากกระทรวงสาธารณสุขใช่ไหม
ค่ะ
เราก็ต้องรู้ว่า กระทรวงสาธารณสุขก็หัวใจจริงๆก็คือพวกแพทย์พวกพยาบาลใช่ไหม
ค่ะค่ะ
กระทรวงจริงๆนะครับ
บุคลากรทางการแพทย์ค่ะ
บุคลากรทางแพทย์นะครับทุกหน่วยงานนะครับ
อันนี้ที่มาที่ไปมันเป็นเรื่องของการโยกย้ายการสอบสวนของ คุณหมอท่านหนึ่งที่โรงพยาบาลขอนแก่นที่ว่ามี
ที่ขอนแก่นใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
คืออย่างนี้นะครับท่าน
เหมือนกับว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วย้ายไปแล้วก็มี
ครับ
เกี่ยวกับ
คือท่านจะทำอะไรก็ได้นะเขาบอกว่ามีนักการเมือง
ค่ะ
ท่านหนึ่งนะเขาบอกว่าผมมาอยู่แค่4 ปี คุณเป็นข้าราชการตลอดชีวิตถึง60 ปีนะไม่ใช่ตลอดชีวิต60 ปีถ้าคุณคิดว่าคุณจะอยู่ไปถึง60
ค่ะ
ปีโดยไม่ทำอะไรเลย ผมเข้ามา4 ปีผมต้องย้ายคุณเพราะ 4 ปีนี้ผม
อืม
ก็ หลังจาก4 ปีไปนั้นผมไม่รู้จะเข้ามาหรือเปล่าถ้าคุณทำไม่ดีผมก็ย้ายคุณนะครับแต่ว่าการย้ายครั้งนี้การทำครั้งนี้นะครับการย้ายนายแพทย์ที่อย่างน้องออพูดเนี่ย
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
นะครับและผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีหน้าที่ที่จะย้ายเขาเนี่ยได้ลงมาตรวจสอบว่าคือมันเกิดสาเหตุอะไรและทำไมคนที่อยู่ใกล้ชิดเขาถึงรักเขา
ค่ะ
เราอยู่ไกล คุณ มันมีระบบของการเมืองมันมีระบบอยู่ตรงนี้น้องออว่า
ค่ะ
มีคนที่แบบ อยู่ใกล้ใกล้ใกล้ๆนายใกล้ๆนายแล้วก็ อยากจะเอาคนของตัวเองเข้าไป แล้วก็เอาคนนี้ออกไปทั้งที่บอกว่าไม่แคร์ความรู้สึกของคนที่เขาทำงานร่วมกันมาก่อนเขารักสนิทสนมกันมาก่อนอันนี้ก็เป็นเหตุสาเหตุหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อีกสาเหตุหนึ่งนะครับก็ไม่ดีจริงๆก็ย้ายไปถ้าไม่ดีจริงๆที่ย้ายไปทำไมคนที่ใกล้ชิดเขาถึง มีความรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ก็ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ก็แล้วกันเหมือนอยู่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งเพื่อ ผู้ใหญ่ในกระทรวงเนี่ยเพื่อจะย้ายผู้ว่าสมมติว่าเพื่อจะย้ายผู้ว่าจังหวัดนี้คือไม่จะเอาคนของตัวเองเข้าไป
ค่ะ
ก็ผู้ใหญ่ ในกระทรวงก็ไปสร้างอะไรที่มันไม่ดีคือเอาคนของตัวเองไปสร้างความวุ่นวายตรงนั้น
อื
ก็ให้ผู้ว่าคนนี้ไปปราบแล้วไปปราบไปเจรจามันก็ไม่สงบเพราะว่า
ม อ๋อค่ะ
คือเป้าหมายเขาจริงๆก็คือจะเอาคนของตัวเองเข้าไปนะครับเอาคนเก่านี่เข้าไปไม่ของตัวเองแค่นั้นเองถ้าลักษณะแบบนี้ไม่ใช่นะครับคือทำให้ประชาชนไม่ได้อะไรเลยนะครับประชาชนไม่ได้อะไรฉะนั้นถึงบอกว่า
อ๋อ ค่ะ
จะทำอะไรก็ให้ความเป็นธรรมนึกถึงความจริงไว้นะครับ
อันนี้ออกมาเคลื่อนไหวกันเยอะนะคะเป็นข่าว
ครับออกมาเคลื่อนไหวอันนี้เราถึงบอกว่าเราไม่ได้ฟันธงว่าใครถูกใครผิดนะ
ค่ะ
เราเพียงแต่ชี้แจงว่า หนึ่งทำไมท่านไปย้ายคนที่เขาทำงานร่วมกันเขายังมีความผูกพันรักใคร่กันอยู่นะครับ
ค่ะ
และท่านย้ายไปเขาถึงออกมาเรียกร้องนะครับ น้องก็ที่เราคุยกันบอกว่า อย่างคนที่มีความยุติธรรมหรือว่าทำตรงไปตรงมาทำหน้าที่ของตัวเอง
ค่ะ
ไม่ได้สร้างความวุ่นวายอะไรนะ แต่ท่านมาจากไหนไม่รู้มาย้ายเขาไปเนี่ยคือมาสร้างความวุ่นวายแล้วท่านก็มาแล้วจะมาแล้วมาฟันธงว่าไอ้พวก ในองค์กรพวกนี้นะองค์กรแพทย์เนี่ย สร้างความวุ่นวายนะครับให้อยู่สบายๆท่านอนุทินชาญวีรกุลก็บอกว่า
ค่ะ
อะไรก็เข้ามาไม่ทราบรายละเอียดเท่าไหร่ นะครับไม่ทราบรายละเอียดเท่าไหร่แต่ว่าถ้ามาแล้วก็จะรับหนังสือแต่ว่าถ้าไม่อยู่จะให้คนมารับหนังสือแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ก็เร็วๆนี้ก็คงจะมีการชี้แจงกันเกิดขึ้นนะคะ
บอก ใช่ก็
เพราะว่าเขาตั้งข้อหาเป็นการฉ้อราษฎร์บังหลวงด้วยเกี่ยวกับวงการแพทย์นี่แหละ
บอกว่าภายใน 15วัน ครับ
ที่โรงพยาบาลค่ะ
ใช่เอาอย่างนี้ก็โอเคเวลาเราหมดนะครับวันนี้ คุยประเด็นที่เป็นข่าววันนี้เราก็หมดเวลา เราหมดเราขอ
ขับรถขับลาฝากข้อเขาเรียกอะไรความห่วงใยไปถึงทางบ้านด้วยนะกันนะคะช่วงนี้
มีใครขับลาพลมนอีสานขับลา
มีขับรถขับลาขับเกวียนอะไรแล้วแต่นะคะก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะเหตุอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะยังต้องใส่แมส
ครับ ครับ
กินร้อนช้อนกลางแล้วก็
ช้อน
ดูแลสุขภาพกันด้วยเหมือนกัน
กลางมาเท่าไหร่ช้อนตัวเองด้วยถือไปด้วย
ช้อนตัวเองด้วยนะคะเป็นห่วงเป็นใยกันค่ะ
ครับ ครับพบกันใหม่นะครับในรายการคุยประเด็นที่เป็นข่าวทางช่อง215นะครับ
ทุกเที่ยงพฤหัสศุกร์นะคะ
ครับผมอาจารย์ประเสริฐ ทองลือนะครับ
ดิฉันอ้ออยุธยาค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วิธีติดตามรับชมรายการสด ทันทุกเหตุการณ์ทางโทรศัพท์ จากช่อง People TV ทาง Facebook มีวิธีดังนี้ เข้าไปที่แอป Facebook แล้วกดปุ่ม